มาแล้ว เป็นไงล่ะ โอ้โห นี่ครับ โอ้โห มาอีกแล้ว ครับ <laughs> ตะโกกนะครับผมไซส์สวยอยู่ครับ เพิ่งลงได้คันเดียวนะครับ ฝนก็ตกนะครับวันนี้ โอ้ โอ้ย โอ้โห สะบัดขาดไปเลยอะ
ฮะขาดเลยเหรอ
โอ้โห
แต่ว่า
เสียดายนะครับไซส์ โอ้น่ามีสามโลเนาะ
อ่า
สวายนะครับเมื่อกี้ ไม่รู้สะบัดยังไงสายหน้าขาดไปเลยนะครับ
น่าจะ เหมือน
ติดสวิงนะ
อืม
โอ้เสียดายครับ ปิดเบรกอีก ปิดเบรกอีก มาแล้ว เป็นไงล่ะ โห นี่ครับ อุ้ย ตัวสวย อันนี้ใครเกี่ยวเหยื่อ Tas Fishing เกี่ยวเหยื่อนะครับ เฮ้ย มีคนแอบวัด ตัวสวยครับ นี่มือสวิงติดใจแล้ว
อ่า ไอ้นี่ด้วย
ฮะ
ไม่มีมันด้วยนะมันกุ้งเห็นไหม ฮะ เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ เอามาแล้ว
นั่นแหละค่อยๆค่อยๆค่อยๆหมุนนั่นแหละ
เอาแล้วเร็ว
โอ้โห มาอีกแล้ว <laughs> สุดยอด <laughs> ขอโชว์หน่อย ขอโชว์หน่อย กินตัวไหนไม่รู้นะครับ กำลังจะกินข้าวกัน สายคันตึงนะครับ ผมก็เลยลองยกดู สายเดียวกันเลยเนาะ แต้มสามครับ แต้มสาม ฮะ ค่อยๆหมุนมา
มาแล้ว
มาแล้ว อ้าวอ้าว <laughs>
หลัง
เริ่มติดใจแล้วครับ อาจจะไม่เห็นช็อตกินนะครับ
เฮ้ยมันไม่ได้กิน
เกี่ยวอะไรมา
เกี่ยวที่แหลมแหลมอ่ะ
เหมือนก็ เออ เขากำลังจะกินนั่นแหละ จับเหยื่อกำลังจะกินนั่นแหละ หมุนขึ้นมาก่อน เนี่ย
อ่ะ อยากกินวะ
ตะโกกนะครับผม สายเล็กครับ อุ้ยจริงจังมากจริงจังมาก <laughs> สุดยอดนี่ครับหมานจริงครับวันนี้ หน้าแพเงียบเลยนะครับ ตอนนี้เวลา ห้าทุ่มห้าสิบห้านาทีนะครับผม นี่ วันนี้ผมก็ลงแต่เหยื่อขนมปังนะครับผม เหยื่อลำไม่ได้ลงนะครับวันนี้ ก็ยังเงียบอยู่นะครับผมตั้งแต่ตัวแรกหลุดไปนะครับขาดนะครับไม่ได้หลุดนะครับผมสายหน้าขาดเลยนะครับ จังหวะที่ปลากำลังจะเข้าสวิงนะครับผม วันนี้ก็ลงขนมปังห้าคันนะครับแล้วก็มีลูกกุ้งสองคัน เดี๋ยวผมจะลงลูกกุ้งเพิ่มนะครับผม มือสวิงมาอีกแล้วโชว์อีกแล้ว เดี๋ยวตามลุ้นกันต่อครับผม ไหนบอกติด ค่อยๆค่อยๆหมุนมาเรื่อยๆหมุนมาเรื่อยๆ <laughs> โอ้โห เอามาโชว์โชว์นี่นะครับบอกให้จับกล้องโอ้โห นึกว่าจะได้กล้ามกรามนะครับ ของแพแน่เลยเก็บไว้เลยเนี่ย
ได้ย่างหมูแล้ว ได้แผล
ตอนนี้เวลาตีหนึ่งยี่สิบนาทีนะครับผมก็ เดี๋ยวเรามีปลาตะโกกนะครับอยู่ในกระชังสองตัวนะครับผม เดี๋ยวมือสวิงจะย่างไว้เลยนะครับผม เพราะมีเตาถ่านเราจุดเตาถ่านไว้นะครับ ไม่ใช่เป้าหมายเดี๋ยวเราขึ้นมาสังหารเลย <laughs> นี่นะครับตะโกกเผานะครับผม เอาแต่ไส้ออกนะครับ แล้วก็เผาเลยย่างเลย
ปล่อยให้มันได้อย่าตึงเมินนะ เอ็งติดคันนี่วะ
ฮะ
ติดคันนี่วะ
ตัวใหญ่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปล่อย โอ้ตายตายมาถึงแล้วเร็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 ว
โอ้
เฮ้ย โอ้โห
โอ้ ยกไม่ไหวปลาม้า
ครับขาลูกกุ้งครับ ครับผม
<laughs> นึกว่าสวายตอนแรก โอ้โห
ดีก็สวายพี่
โอ้โห
ไม่คันลูกกุ้งคันนี้ตีไกลด้วยเนี่ย
ตีไกลๆค่ะลูกกุ้ง
โอ้ มาแล้วครับคลิปนี้
ไม่ตอนแรกก็นึกว่าสวายเห็นเยอะเนาะ
โอ้ ไม่สวายโอ้ย ไม่กล้าเล่นนะนี่ กุ้งกุ้งใหญ่ครับพี่กุ้งตัวละห้าบาทครับ
กุ้ง ตัวละห้าบาท
นี่ครับ คันนี้ผมเปลี่ยนสายเอ็นใหม่เลยนะครับผม เป่าฮุกนะครับนี่สิบห้าปอนด์ นี่นะครับ เข้ามุมปากนะครับผม ชินุเบอร์หกนะครับ เบ็ดตัวเดียวนะครับผม ดูใน gripper มีเจ็ดกว่านะครับผมเดี๋ยวชั่งตอนเช้าอีกทีครับ ยอด สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาตกปลาแพข้าวหอมบางไทรนะครับผมเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมรับชมสภาพแพนะครับวันนี้ ครับทางเดินลงแพนะครับผมเดินลงแพสะดวก เมื่อวานน้ำลงเยอะมากตอนนี้ก็ขึ้นมาแล้วครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นน้ำลงแล้วนะครับตอนนี้ นี่ครับ แพข้าวหอมก็อยู่ติดกับแพป้าตานะครับผมนี่เป็นแพป้าตาที่ผมมาก่อนหน้านี้นะครับผม แพสีแดงกับสีเทานะครับ นี่ครับ ผมมาวันนี้เป็นแพสีชมพูนะครับผม ด้านหลังแพตกกุ้งได้นะครับ ข้างแพนะครับผม เดินมาก็เจอห้องน้ำเลยครับผม นะครับห้องน้ำ ห้องน้ำก็ประมาณนี้ครับ มีฝักบัวให้นะครับฝักบัวให้ มีกระชังอยู่ด้านในห้องน้ำนะครับผม มีถังน้ำแข็งนะครับผม นี่ครับ จานชามช้อนนะครับผม มีด หม้อนะครับผม มีแก้วให้นะครับ อุปกรณ์เครื่องครัวนะครับผม ประมาณนี้ ด้านนี้เป็นซิงค์ล้างจานนะครับผม มีกระทะให้นะครับผม เตาถ่านนะครับผม นี่ครับ ลานตีเบ็ดหน้าแพนะครับผม นี่ นี่ครับ ผมลงเหยื่อไปอีกชุดนะครับผม ขนมปังอย่างเดียวนะครับ แล้วก็มีลูกกุ้งเหลือคันหนึ่งนะครับ ด้านนี้ก็เป็นแพข้าวหอมนะครับ สีเขียวครับผม ด้านในแพนะครับผม ก็จะมีช่องตีเบ็ดให้ตรงนี้นะครับ เนี่ย ตีง่ายนะครับ มีชุดโต๊ะเก้าอี้ให้นะครับผม ด้านในแพ ก็มากับมือสวิงครับ เนี่ย
ขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชม
อ๋อ ลืม ลืมคุยเรื่องกุ้งนะครับ นี่เราได้กุ้งกันหลายตัวเลย
ตกกุ้งทั้งคืน ตักปลาก็หลุดแต่ตักปลาม้าได้นะ
อันนี้ก็เป็นห้องนอนนะครับผม แพแอร์นะครับผม แพแอร์แต่ไม่เอาแอร์ก็ได้ นี่ครับ มีการน้ำร้อนหม้อหุงข้าวให้นะครับ พัดลมมีให้สองตัวนะครับผม มีปลั๊กพ่วงให้นะครับ เนี่ย มีทีวีให้นะครับผม นี่ครับ ห้องแอร์ครับ นี่ครับ มีเครื่องนอนให้นะครับผม ราคาพัดลมหกร้อยบาทครับผม แอร์แปดร้อยบาทครับ ต่อกะนะครับผม ครับวันนี้ผมก็มีสายเอ็นนะครับผม สายเอ็นมาแนะนำ เป็นการทดลองใช้ครั้งแรกของผมเหมือนกันนะครับ เมื่อคืน ผมใช้สาย สิบห้า ปอนด์นะครับผม ม้วนใหญ่มากครับ นี่ ไม่มีใครเหมือนนะครับผม ของ Power Hook Thailand นะครับผม นี่ครับ ม้วนใหญ่ขึ้นได้ประมาณ ผมว่าลอกสปรินนี่น่าจะมี ยี่สิบ ลอกน่าจะได้ครับผม นี่ครับ ความยาว สิบห้า ปอนด์อยู่ที่ สามพันเก้าร้อย เมตรนะครับผม สุดยอดมาก เดี๋ยวให้ดู นี่ครับ เอ็นม้วนธรรมดานะครับ นี่เทียบกัน ก็ม้วนใหญ่ ใช้ ใช้ลืมครับ ใช้เกินคุ้มแน่นอนครับ กับราคานะครับผม ราคาม้วนละ สามร้อยเก้าสิบ นะครับผม สั่งซื้อหนึ่งม้วนนะครับผม ก็จะมีคูปองนี่ครับ คูปองลุ้นรับรถนะครับผม ก็จะมีการจับรางวัลนะครับผม โดยรวมถือว่าโอเคครับผม ถือว่าผ่านเลยครับ กับการจมน้ำนะครับ สายจมน้ำได้ดีนะครับผม แล้วก็สายนิ่มครับผม สายนิ่มนะครับ สายไม่แข็งเลย ความเหนียวก็ถือว่าโอเคครับ ก็งัดปลาม้ามาแล้วครับเมื่อคืน ถือว่าโอเคนะครับ เริ่มผลงานกุ้งเรานะครับ ถือว่าทำได้แล้วครับผม นี่ มือสวิงมือสวิงกี่แต้มสี่แต้มเลยนะครับผมได้แต้มเดียวเองครับเนี่ย วันนี้เราไม่เน้น ไม่เน้นจำนวน เน้นเนื้อดีครับผมวันนี้นี่ครับ ไซส์ก็ได้อยู่นะครับ นี่ครับพระเอกเราปลาม้า น้ำหนักเดี๋ยวไปชั่งให้ดูนะครับผมแต่นี่ครับฝ่ามือเดี๋ยวชั่งน้ำหนักให้ดูอีกทีนะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมคลิปหน้าผมจะไปตกปลาที่ไหนก็อย่าลืมรับชมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม
บ๊ายบาย